ถ่ายยังนี่ โอเค สวัสดีค่ะ ตอนนี้ปูก็ กำลังเดินอยู่ ข้างบนวัดเอ่อวัดเขาสุกิมนะคะ ก็ อยู่ชั้นบนสุดแล้วชั้นสี่ มาถ่ายรูปค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเกือบสี่โมงเย็น คนเดียวค่ะ พรุ่งนี้ไปไหน หมวกจะหลุด ปูกำลังเล็งหาที่ที่แบบถ่ายรูปได้โอเคโอเค ชื่อ ตั้งอยู่ตรงนี้นะ ถ่ายรูปก่อน เปี้ยงดีค่ะ สี่โมงเย็น ก็ เหนื่อยค่ะ อันนี้ชั้นสี่แล้ว เดี๋ยว ต้องบุกน้ำลุยไฟต่อไป เดี๋ยวจะไปถ่ายข้างล่างค่ะ ก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดิน รับฟ้ามากกว่านี้ แล้วเจอกันค่ะ